จงกวัดนะสวัสดีนบตอนนี้เราเดินทางไปที่วัดวนสูงนะวนออกจากวัดโดนนะเดเราจเดินทางไปเรียนสนรถนะนีเราไป 他们仨。

ร่อนซีบุญเไปเทียมหอยแล้วเนาะประมาณนี้เนาะ่ยบุญเไปเทียมหอยแล้วตอนะน,นี้ตอนนี้หมดแล้ว,วลด,ดีหลายคนแล้วบมบนนกบลฮะได้ ดอกไหนก็น้อยไปโยกนเอาว่ามันคาไรว่ะวานนี่กระดุ๊เดินุ๊ยางเห็ดน้ำมันน้ำนี่เมื่อนี้กัดุน้ำใล้เขาเจ้าหน่อยเขาเจ้ากับมาหนี่ออมันมีเวลาไปได้กันเอายางไหเลยมีนจะบอกม้องกนเอาไหมเอาเอานไอทีกนนละคนยังไงคนนี้ดูอืนีนี่ พี่าหญ่ไปด้วนแม่เนี่กพีใหญ่นะเดี๋เรื่อยเดมันคุ้นฝนแม่โมาลนี่่ยวลไปล้างเลยมือได้นก็ได้อ้าล้างก็ได้นะฝนลงบัเดเื่อยอันนี้ทงไม้นี้ลพละกินวเนี่ยเอว่าพลกะกินเออพลเก็จะกินเละยวมาเอาซื้อน้ำอันนี้มาอ๋อ Hoa nhanh ờ? oh, oh. cái nhảy thế hả? sáng sang. Hoa. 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 thế Hoa. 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 áo เอาฝนฝนมเื่อยจล้ากัซาเดี๋ยวเอาดับตัวนั้มาเอาฝนตัวนี้น้ำมีหลับนะฮเดี๋ยวจัดอ๋อไหนครับนลงไป ได้ก็กระด้อหลายไปอันนั้นก็ดีเมาเหลิมตัวคนมันจะตายแล้วมันจะไม่ได้จะนั่งตายอยู่จะพกอยู่ไปถ่ายคลิปลงยูทูบจะได้วัดกระด้อดังแล้วจะหน่อยบ่หลายคนได้ดีได้ได้ในเมืองก็จะหลายคนก็ดีอในเมืองออ๋เป็นเนียวเนาะนี่ยไม่เคยล้างเทได้เนียวไม่เคยล้างเลยเออแค่วาาได้อื่นแล้วก็เป็นสองเบือนเมื่อสองเบือนแล้วเพื่อนน่ะ แต่ว่าน <"S 2> <Hi> ี่มือกำลังัประกันมาเป็นมือซองเบืองเลยอนนี้อยู่ที่วัดปุสูงนะมาเอายาพน่้ทัองะน้อยเียวนามมดาอขา้อยูพอยู่านยง้าอยา่าิแล้ว้ห้บริษทต้มแซ่นี่ของตับเดียว นนออาาย,ดยา,า,า,ยาดีบาวานเลยนะ,ะยาดีบาวานเลยอะไ,ไมีบอยาดีบวานเร<ๆ>าืองอหาบอไดแบบนี้ก็น้อยไปเปลี่ย <laughs> ดีกว่า <laughs> คนสองข้างไหมแต่คนข้างเดียวปีนทางได้หมนี่นีนี่นอันนี้ปีนทางได้มไม่ย่างเนี่ยยับไม่ย่ง,ง <laughs> ยกระย่า,ยา,ยามั้ไหมู้ทาง Còn là cả leo. Hàng máy là galeo hàng mai đó còn nay, hoa lại hoa lại nghe lại nghe hôm lại này hôm nay, hoa lại nghe hôm cái hoa lại lại nghe hôm nay, hoa lại nghe hôm nay, này thì phải โอ้เย็นอยู่พางนี้เลยนะล้างแล้วก็ไปหายรับมากข่าวตีนน่ะละสามซีทุบอันนี้เลยแม่นดีแต่ละคนมาคอยปกติแต่คาว่าคนหนาวคอยเองแล้วคอยพอได้อันนั้นแต่มาเนี่ยพอออกอยู่ในเมืองมาคนหนาวนะครับ

จะรวนี <łość> ่แม่ล้เาบจังดสามี่หนแล้วันรวยเาอะไรขอมูมาะเท่าขอมูลจะพูดจะเอา คนุนะใคคนนั้นคนไคนละไรคนแต่คนต่น er. uh, ี่เาคนเลยแค่มเอไปหากระติ๊กไหมกระติกกเด้อนแต่กระตุนี้นะนะองบุญนี่มมีบ่าไปล้างเกระติใหญ่แลวล้างตรงนี้แล้วก็มาใส่ฝนเยวกันได โฟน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 ปีนไปปีนมาแล้วล่ะนทีมาไกลรังปีนไปเพิ่งนั้นนี่นี่นออืมนี่ต่ำแคบ ดึงมาบานโอเคนสามาบานเออนนะคอยให้เฮ็ดในหอยนี่ฮะเป็ดน้ำม้อนเล้วอนีเาตัวเซฟน้อนมาลับบัเป็นไข่ในมันเป็นน้งอไม้เอาป้นลงไปลดอบรามันออกออกิเ็นล่างเ่อนีดอยู่ ยาเออะอเอมานี่ย่ยาออหรามอชิลองเบไงยาของแท้นี่ไงใส่กันเลยจานพันธายดูที่วัดกุนสูงนะเอายานัเพื่อน ได้ๆๆตอนเช้าตอนเรงน้ามันมันชื่อมัืดวเดียวมันผลดมันชื้จะงอแล้วเออชื่อแล้วก็เทียนตไหมตามที่น้ามันก็ชื่อกเลย มาเอาผนเดก่อนกุบ่าผลก็อรที่เป็นมงกะหลอกมาแกลังจิบลังจิดเอวมาอ่านเพิ่น

我干这个也，我干这个。 ผมมันบได้ัทบได้ัิน,นึงนะออกไว้ทัานใจออกรทำไว้ทัานใจสผมอันนี้ฮะออจุ่มน้ำเสร็จปุ๊บออกรถ ยังไงก็ได <ame. S 1> ้เลียนเดียวพ้นยะก็ Super, no, <youtubers. S 1> ังไงคอยายอะ้ก็ได้แล้วเราาานึ่มาไม่อยู่เดียวเละเนาะอันนี้ว่าแม่หน่ไปแขกไปคนมาหาข้าบอแควนช่ยแควนกย่ยตัน้ำแเนาะอย่น้อยอ่น้อยโทรมาอาจารย์เ็นยามาให้ โอ้ยาเกี่ยวคนเดียนะทุพันตุกบ่แมนได้มีแต่กำลังทุบทุกเท่านั้นทุบทุบอันนี้เท่านั้นนะเออทังเกตตัวมันไข่เอาแล้ยอะไรจะเบาเบาแล้วมูจักแล้วจะกินเจ้าจะเพื่อเสติ่มเทพก็จะใส่เงาวเดี๋ยวส์ ออกมันถกอีแม่นมันจะใส่บานาอย่ามันหดได้เนยเออออไอเออทำนั่เออออกเส่่าไปเาไปอาได้เลยดีเมียไปกระทดบางนาจัใจเขาบอต้องอากาได้ต่อไม่ไดาีของนาัดใจแล้วกรถอาัดีได้มันเฮียนะมันเฮียมราบกบกน อ, <c oughs> อันคองดองกินบ่ได้สม,มุนดองภาคม,มาไปกินบ่ได้ายนั <c oughs> ่นแหละนั <c oughs> ่นแหละนั <c oughs> ่นแหละคองดองคองอยางกินบ่ได้กินบ่ได้ มันจะแค่ไม่ได้เป็นแล้วมันก็คาร์ลัมมั้งล่ะจ๊วันนีิมว sì> ้าวลายปลาเดชปลาโน้ตไม่พิจารณาแล้วมันก็คาร์ลัมมั้งเลยเนาะนี่เนาะวัดพุนสูงาเอายานลำพูนศาลากำลังกำลังสร้างยังไม่เสร็จเนาะสลากำลหลังใหญ่ตอนนี้ก็เดินทางกลับแล้วเนาะเอายาไปเที่ยวห้อยแล้ว วัดพ็สูงมาพสูงนัะแก่งแข่งขมวน 10นาทีเนาะบัิาน,น10นาทีเนาะประมาณน,นั้นนะ1นาทีนะเออประมาณนั้นเลยเราพ่ดเป็นมาคยรังเนะเาะก็มาเอาอยาลำพ่นเอาปบนดให้าตีเลยเป็นมาทดลองคนยรัง้่าก็เอยาลำพื m นมาลองชิมก่อน,นเนาะ ไฟแดงแล้วเนาะตอนนี้ตอนนี้ไปใช่มาที่สายจันสิมเอรวัดมาเทนครลูกวิงจันโอ้โหมาที่เวียงจันเลยเนาะอ่อนไฟเขียวแล้วเนาะไกล้ถึงอุทธรแล้วบุดเลยทางเมรุวัดเนาะวันนี้ก็เลี้ยวอาทธรณเลี้ยวเลี้ยวซ้ายไปทางมาสายเนาะแล้วก็จะมี อ่างนำ้ำใหญ่ๆไม่รบกวเนเขาตอ,อนนี้ก็เข้าวัดแล้วเนาะวัดข้าวัดเข่าววัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเออโบเมนเนี่ทางเข้าวัดนะตอนนี้ <c oughs> นี่จะเป็นอ่างน้ำปลาปลาเรือตะแคงบ้านผู้สะอาดลักซี่นี่ก็เป็นค่ายทหารเนาะอย่างนี้เนาะค่ยายทหารเลยอเอพอพร้อมทหารเป็นค่ายทหารบนกระจกนั่นนี่เข้าวัดไปเตรียม่หอยแล้ววัดผู้สเกลลักซี แกล็อกซี่เนาะตอนนี้เนาะเออนี่โอ้เย็นดีเขามาวัดเลยเย็นดีขนาดนี้นี่มาวัดเนาะตอนนี้เนาะบนจอดรถเฮือนครัวเฮือนครัวเนาะเหย่าลำไยมาได้ใช่ไปเอายาตอนนี้ก็ขอจบคลิปเพียงวไวงเรนเนาะ เมื่อน้ามาฟอกฟอกกันไหมสบายดี